หนึ่งเคล็ดลับการหามวลอะตอมของธาตุ น้องๆรู้ไหมคะ มวลอะตอมของธาตุหาได้อย่างไร เวลาเราจะหามวลอะตอมของธาตุเนี่ย จริงๆแล้วเราหาได้จากผลรวมของมวลโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน แต่ มวลของอิเล็กตรอนมีมวลน้อยมากๆเลย ซึ่ง ใช้แค่ผลรวมของมวลโปรตอนและนิวตรอน ซึ่งจริงๆแล้วผลรวมของมวลโปรตอนและนิวตรอน ถ้าในหน่วยกรัมหรือกิโลกรัมก็มีค่าน้อยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาหนูจะหามวลอะตอมของธาตุ เราก็เลยได้จากผลรวมของมวลของโปรตอนและนิวตรอนเท่านั้น มาเก่งเคมีภายในหนึ่งนาทีกับครูนิดพิชิตเคมี เคมีออนไลน์เข้าใจง่ายๆ รักเปรียบได้กับเงาของมนุษย์เราที่ไม่อาจแยกออกจากกันได้ ทุกๆคนหนีไม่พ้นความรักหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเจอหน้าใคร มอบสิ่งดีๆ มอบความรักให้กันและกัน แล้วเราจะมีความสุขในทุกๆวัน วันนี้ลุยค่ะ